แล้วนี่เขาเลือกเด็กแค่เลย
<laughs> ยิงไม่โดนเขายิงไม่โดน เอ้าโอ้โหรอดกลางแฉกพอดี แบบ
นี่มัน
เจ้าแม่บีบี <laughs>
เป็นไรเดี๋ยวผมแทงเองทีหลัง
โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัดคาย
ปาร์ตี้วันศุกร์เนี่ยพี่บีว่าบางทีจะไม่ได้พาเล่น
มารอบนี้เรามาดวลเดือด
XSHOT อย่างเดียวว่าจะพามาเล่นเกมเด็ดที่มันสอนระบบและใส่
นี่ดวลเดือดเปิดปอมนะครับผมบอกเลยว่า
ในลูกเพจแมทเกม
แบบสุดยอดจริงๆไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ พีกรรมทุกวันอาทิตย์ 1 ทุ่มที่เพจแมดเกมนะ
อ้าวพี่ใส่แบบเลทๆกันมาแล้วนะบอมหว่ากันไปจัดมา
รอบนี้เป็น raid ปล่อยผีนะครับ
จัดมาโลด
โนไว้สองบักวิ่ง นะจ๊ะ ขอ ไปหนึ่งครับ
เขาบอกว่าได้ยินนะ โอ้คนดูไลฟ์เขาได้ยินกันหมดแหละ
แลกกันไป โอ้โหแลกกันไป วัดความไวอ่ะเนี่ย กัดยิงไม่โดนโอ้โหแย่แล้วเซ แล้วไปบีเลือดน้อย
เอาละค่ะ
<laughs> โอเคเรามีการระเบิดหนึ่งครับเกมน่าจะเอาให้ได้ สวย
ยอด
<laughs>
<laughs>
มาผมยิงให้เพื่อนไป2 นะครับ
ฉันจะต้องนำชัยชนะมาสู่บีได้เลย
เหลือเพื่อนเอาให้เหมือนกัน
ให้เวลาตาย
ตายคู่เท่านั้น <laughs> เฮ้ยปืนกันบอมว่ะสุดยอด3 นัดครับต้องยิง3 นัด
<laughs> สาม
<laughs> ต้องเป็นบอม4รูไปกัน
สำเร็จ
<laughs> แก้เกมได้ดีจริงๆ
แม่งจะกลายเป็นไอหมา
สวยครับผม เขากะผิดทางนะเราก็ได้ยิงทางนี้แฟนเอ้ยทางนี้แทนพูดอะไรพูดไม่ชัด มา
แล้วกูเจอใคร
จบไวมากทุกคน
กูเจอไอหมาชั่ว
<laughs> หมามันแว้งกับเจ้าของ <laughs> ปให้กำลังใจเพื่อนๆเรา โอ้โหโอ้โห ศึกคนมีไอเทม เรียบร้อยเกลหมดชัวร์ เรียบร้อยหมด ลาตี้ลาก่อน <laughs>
เขายังไม่เกิดหรอ
อ้าว ไม่เกิดเฉย
เอ้าหมอมาอย่าทิ้งบีบีไว้กลางทางสิ
เอ๊ะ
อันนี้
ปิงก็ปกตินะ
เอาไม่ได้ที่พักคอหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ โอ้โหยังนัวดูบรรยากาศก่อนลงสนาม มันบอม GG กับบอมนี้มันบั๊กอันนี้นะครับ บั๊กพอคลิกขวาขึ้น scope แล้วจะหันไวมาก
ซีโร่เนี่ย คิดเป็นขวาพั่ว โอ้ยพี่จะตายแล้วเนี่ยหมดเวลา
เออ กัน เอา โอ้โหเขามีกัน สวย
เอ้ย
โอ้โห สวย
โอ้สุดยอด
กลมกล่อม
เอาพี่กลมกล่อม
โอ้โหสวย
โอ้
กลมกล่อมเอาหมด และตัวสุดท้าย
กลมกล่อมเมาส์หยดเก่ง
เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย เขามี skill อุ้ย ไม่เป็นไร
สุดยอดแต่
ได้ kill ก่อน
ยิง
ติด skill ตาย
สองครั้งอ่ะ
<laughs>
มัน
เขาใส่นกยูงไหมนกยูงมันกัน bomb 3 วิ
ง่าย เนี่ยแหละสาเหตุที่หยิบดวลเดือดหายเข้ามาด้วย
<laughs>
ดวลเดือดไม่เข้า
ถ้าเป็นเปิดเป็นโหมดบอม เปิดบอมก็จะอีกแนวหนึ่งทีนี้ บุกยากชิบหาย <laughs> เขาไม่เกิดเหรอ
เออเขาไม่เปิด
เอาเขาเด้งจีนหรือเปล่า
ถ้าเด้งจีนมันจะไปทั้งแบบ user เลยแบบ user ID บินเลย
หมายถึงว่าเขาพับจอแล้วก็เด้งจีน
คือ ต่อ เกินไม่มา
เออ
ไม่นะ ไม่นะ
เสียงบอมคือดังมาก ไม่นะโอริกัน โอริกันกำลังจะตาย
คนดูทั้ง10คน ยาก
<laughs>
กำลังลุยกำลังลุยนะ
เอ้า เกณฑ์ลงไปเหรอ ไม่ใช่กันคนแรกเหรอวะ งงทำไมมันเรียงอย่างงี้วะ
รู้สึกว่าเหมือนมันบักมั้งอ่ะแต่
เหรอ
เกลงสนามไป
อืม ไอ้ยิงเร็วเขาฟรีเขาฟรี ยิงอีกทีนึง
เออ
<laughs> เดี๋ยวกันบอม3 วินะ นกยูง
มาบอกว่า15 ปีทุย15 นาทีเจอกัน
ว้า มาทันไหมน่าจะทันบอมแล้วบ้างทั้งนั้น
เออ
กดบอม
แต่บอม
บอมโกด
เจอโกดบอม
มาครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เล่น ดูเพื่อนในยาว
ไม่ไป
แบบ โอ้โห ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
กัน
<laughs>
โล่กับโล่ไม่เห็น
เอ้ย เอ้ยโอ้โหโดน skill ตายส่วนคนนี้ไม่เกิด
ลูกเดียวไง
โอ้โห
พก จีจีไม่กะโล่ไม่ใช่ของถูกกัน
ไม่มันโดนกันให้นัดเดียวเองที่เหลือเก็บไว้
แต่ลูก ไม่อะลูกเดียวก็ไม่กันตาย
เอ้ยเอ้ยเซตกันตายเซตกันตายโอ้โหสุดยอดกันบอมหนึ่งกันบอม3
เอาไว้อยู่
วิกับกันตายด้วย แก้เกมได้ดี
แล้วนี่เขาเลือกเป็น character เลย
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว
ยิงไม่โดนเขายิงไม่โดน เอ้าโอ้โหรอดกลางแฉกพอดี แบบ
นี่มันคน
เจ้าแม่บีบี
ถ้าใครเวลาตาย
ไม่แล้วเมื่อกี้ยิงสี่รูออกแฉกเลยแล้วอยู่ตรงกลางไม่โดนเนี่ย
มันไกลแล้วนี่มันไกลแล้วไง
สงสัยต้อง
มาครับ
ออกแบบ character เสื้อเจ้าแม่บีบีแล้วเนี่ย ว่า
โอ้โห โอ้โห
ต้องคงจะตลกนะดู
โอ้โหไม่ต้องเล่น
โอ๊ตโอ๊ต
โอ้โหเก็บกด ได้ยิงก่อนเนี่ย เละเทะเลยเจอบอมที
ดวงแห่งความชิบหาย ไม่งั้นคงไม่ตั้งชื่ออย่างนี้
เดือดในความชิบหาย
สวัสดีค่ะ
โอ๊ตรัวๆเลยฮะ
อย่างนัว
ไปนะโอ๊ตนัว
โอ้โห
นัวแบบนี้เลย
เออ
โอ้โหเหลือให้
เรียบร้อยเจอเกย์จริง เออ
บีบีกับ
หมด โอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ